นี้นะคะกับลำดับที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด กันต่อเลยค่ะคุณลูกค้าจาก Toyota Fortuner นะคะ TRD Sportivo Gear สี่รถปี สิบแปดจุดแปด เกียร์ออโต้ค่ะคุณลูกค้าจากสำหรับคันนี้ สองพันแปดร้อย ซีซีนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคนนี้ค่าใช้จ่ายมีตรวจสอบกันด้วย ขอเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท
มารับไปได้เลยค่ะ
ในราคาเจ็ดแสนหกหมื่น ถ้ารับได้เปิดราคาได้เลยคุณลูกค้าจากสำหรับคันนี้
อ่ะดูก่อนชมก่อนไหม
แผ่นป้ายทะเบียนไม่มีให้นะ
ค่ะ
แผ่นป้ายทะเบียนไม่มีให้นะคุณลูกค้าพิจารณากันด้วย
ได้ไหมคะได้ไหมราคานี้
ลองดูกันก่อนลองชมกันได้ สนใจรับไหมคะ เราดูกันก่อนลองชมได้เลยคุณลูกค้าเจ็ดแสนหกหมื่นบาท พิจารณาสภาพตัวรถถ้ารับได้สาราคาให้กดส่งได้เลย
ต่อราคาได้ค่ะ
แต่ถ้าราคานี้ยังสู้ไม่ได้ซื้อไม่ไหวคุณลูกค้าได้เท่าไหร่เราเสนอราคาไว้ก่อนได้นะ
เสนอมอกก่อนได้เลยนะ
ขอราคาไว้ก่อนได้ค่ะคุณลูกค้าหน้าร้านมีไหม
มีไหมคะมีไหม
มีราคาเสนอให้หน่อยไหมคะ
มาเสนอก่อนคุณลูกค้า
คันนี้กับ Toyota Fortuner ค่ะคุณลูกค้าจ๋า มีราคาให้หน่อยไหมเจ็ดแสนหกไม่ได้เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ไหว
ขอราคาหน่อยได้ไหมคะ
มีไหมคะมีไหม
เจ็ดแสนหกสูงไปซื้อไม่ได้ได้เท่าไหร่ขอราคาไว้หน่อยค่ะ
กุญแจครบสองดอกอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้าขอราคาไว้หน่อยได้ไหมคะ
เท่าไหร่ดีที่ร้าน
มีราคาเสนอส่งต่อหน่อยไหม
เสนอหน่อยค่ะ
ไม่มีราคาเสนอไม่ผ่านนะ
เอาลูกค้าเสนอก่อน
ว่าไงคะ
ขอเป็นข้อมูลค่ะ
รอคันนี้กันอยู่หรือเปล่าเอ่ย
มาดูก่อนคุณลูกค้า
เจ็ดแสนหก
เจ็ดแสนหก
ขอราคาคันนี้ไว้หน่อยคุณลูกค้าจ๋า
ได้ไหมคะที่ร้าน
ขอราคาเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลหน่อยค่ะ ขอราคาให้โฆษกหน่อย
เท่าไหร่ดี
มากหน่อยไม่มากการเสนอไหมคะหน้าลาน
ส่งต่อให้ค่ะ
เสนอได้ค่ะ
เสนอไหม
เสนอให้หน่อยเจ็ดแสนเสนอมาคุณลูกค้าสามศูนย์หนึ่งสามเจ็ดวันนี้เจ็ดแสนหกรับเลยไหม
อีกหกหมื่นขยับราคามาค่ะ
เจ็ดแสนหกรับเลยไหมสามศูนย์หนึ่งสามเจ็ดขอบคุณค่ะเอาละให้ราคามาแล้วได้มากกว่านี้แข่งขันราคากันต่อได้เลยนะ
ออนไลน์
ตอนนี้มีคนให้ราคาแล้วนะคะเอาละให้ราคามาแล้วเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันราคาตอนนี้นะคะได้มากกว่านี้แข่งขันราคากันต่อได้เลยแข่งขันราคากันต่อได้เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันราคาไปต่อแล้วค่ะคู่แข่งมีนะสต็อกกับแมทราคาอีกทีมาดูมาชมกันก่อนได้เลยเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันราคาไปต่อเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันแปดพันเจ็ดหมื่นไหมขอบคุณค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันสู้ต่อกับแมทราคารีบคิดรีบตัดสินใจค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันราคาไปต่อเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดแปดหมื่นเจ็ดแสนแปดหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดหมื่นนับสองเจ็ดแสนแปดหมื่นบาทลูกค้าหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสามเจ็ดนะเจ็ดแสนแปดหมื่นบาทราคานี้ให้ออนไลน์นับสามขายค่ะ
นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทออนไลน์ได้ไปที่หมายเลขสามศูนย์หนึ่งสามเจ็ดนะคะสามศูนย์หนึ่งสามเจ็ดจะไปที่ออนไลน์ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ด้วยนะคะ